หลายอยู่พี่น้อง ปลาจาดนะ เฮาได้นี่นะ ปาดพี่น้อง บ่อนเดียวเด้นี่
ປາເຕໃຫຍ່ ປາຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ ໃນຖ້ຳຕົວນີ້ ຄອຍເອົາ ຫຼายแท้หลายว่า รับสองนิ้วสามนิ้วพุ่น เพราะว่าตอนนี้ก็ป้าก็ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าใส่โฟมเอา คันว่าสะนี่ซิวสิบ่ได้ บ่ไหวบ่ไหว อันนี้ใส่โฟมเอาจับปลาได้หลายแล้ว
ยังหลายเนาะอยู่พุ่นเนาะ เอา สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้เฮากะบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาป่าพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมานำเซ็ตพี่น้องนี่ มื้อนี้เฮาสิมาเลาะกับอ้ายน้องเฮาเองนะพี่น้อง พี่น้องเฮาเอง แถวนี้แหละพี่น้อง เฮาสิอัดนี่ จักว่าสิไหวจักบ่ คนก็แบบบ่หลายนะพี่น้อง หลายคนเติบพี่น้อง สิบปลายคนพุ่นแหละ พวกเอื้อยผู้หญิงก็สิไปเหยียบขี้ต้มแล้วพี่น้อง เหยียบดินนะ โอ้นะ มื้อหน้าพุ่นแหล้วสิได้เข้าป่าพี่น้อง มื้อนี้เฮามานำเซ็ตพี่น้อง มา มาลุ้นนำกันพี่น้อง นี่เฮาก็สิตัดบ่นี้แหล้วพี่น้องนี่ ตัดไปในนี้เลย พุ่นฮอดบ่าวจั่วเพิ่นยืนพี่น้อง ตัดลงหลุมเลย นี่บริบริเวณเท่านี้แหละเฮาสิหาปลาพี่น้อง จักสิได้จักบ่นะ ผู้ชายก็สี่ห้าคน จักสิไหวจักบ่ น้ำก็เลิกเติบพี่น้อง ท่วมหัวได้บัดนี้นะ สิไหวจักสิบ่ได้พี่น้องนี่ ไปเฮาไปเบิ่งทางพุ่นอีกเลยพี่น้องไป ลุงก็กำลังเรายืนเบิ่งพี่น้องสิไหวหรือบ่เด้ นี่แถวนี้แหละพี่น้อง ปลาหลายเด้พี่น้องนี่ หลายอยู่พี่น้อง นี่เฮาหาเฮาหาเบื้องเบื้องนี้ก่อนเลย เบื้องลุ่มเฮาก็ได้พี่น้อง คันมันไหวไหวเด้อพี่น้องเด้ คันเอาเอาบ่ได้ก็จักสิได้ปลาจักบ่มันยังบ่ฮู้ได้ตัวนี้เด้อพี่น้อง ไปหาลุ้นนำกันพี่น้องไป ตอนนี้นะนี่ก็พี่อ้ายเฮาพี่น้องกำลังทำการเริ่มสิอัดนำเสร็จแล้วพี่น้องนี่ สิไหวอยู่บ่พี่อ้าย
ไหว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 
โอ้
โอ้ยซ้ำนี่จิ๊บจอย
บ่ว่าจิบจอยเด้อพี่น้องพุ่นบักใกล้ๆอยู่พี่น้อง เลิกก็เลิกเติบพี่น้องนี่ วันนี้พี่อ้ายเฮาก็เคยอัดแล้วพี่น้องสามเทื่อนี้แล้ววันนี้นะพี่น้อง ສູ້ໆໆ จ้า จะได้เฮาซอย อัดก่อนคราวหนึ่ง
โอ้ อันตรายเลย
เห็น โอ้ย มื้อนั้นบ่ได้ใส่เสื้อ ตกเก็ดแล้วแหละตอนแลงนี่ ตกเก็ดเลยเด้อ มันแดดนี่นะ มันถืกกับน้ำนี่เด้ ไป เฮาก็สิทำการอันนั้นไปซอยเขาเจ้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ ไปพักก่อนพี่น้อง
ไปกัน ไปกันพี่น้อง เอาแล้ว เอาตีน เอาตีน
บ่สบายบ่ได้แล้ว นอนที่รถแล้วนะ มีหลายจะพักกันแล้ว
ซักแล้ว บักดาโม พิษดาโม ไปโลด
ซักแล้วก็แห้ง
โอ้ เราสิซักแล้ว ครูบาเด้ เจิมอีก ป้าเจ้าหายอีกนะ เออ เฮานักเลง เฮามักเนี่ย มัน
สักมันเป็นนักเลงเด้
ก็ตลาดบ่ได้นักเลงเด้
เออ สักเท่
สักเท่
สักเท่ สักเท่ สักคือกันเลย
นี่ มักไผมักมันเด้
เอาผู้สักอะไรยังลืมก็มีเลยเหรอ
ของก็ยังลืม
เออ รถนั่นนะ
นี่นะ ตัวแม่ญิงก็แล้วละ เหยียบตมพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปอัดบ่อนเหยียบตมพี่น้อง นี่ยังเก็บก้อนหินอยู่ ลอยน้ำอยู่
วิธีบ้านนอก
สบายดีแน่
สบายดี สบายดี
ปาดเนาะ ใจเติบนี่
วิธีอัดน้ำนี่ จักหน่อยแล้วอัดนี่ซะ
บ่แม่นวิธี ตั้งวิธีบ้านนอกโลดแนวนี้
วิธีบ้านๆ บ้านนอกหากิน หากินหาอยากตามป่าตามดง
ลงน้ำลงฮ่อง พุ้นนะ กำลังเตรียมทำการอัดพี่น้อง พวกนั้นก็ยิ้มเลยเด้พี่น้อง ม่วนเด้นี่ มาอัดบ่อนใหญ่ๆ นี่ พอได้เมื่อยแน่ จังสาวม่อนลอยเล่นน้ำเซย <laughs> เถิงเจ็บแข้วแมงเด้พี่น้องหั่น ยังบ่อยู่ ยังมาคือกันนี่ โอ้ย จักหน่อยสิไปเอายาให้เพิ่นก่อน
เออ ไปหายาสมุนไพรก่อน
อีต้นเพิ่นตั้งใจอีหลีหลอนี่ เจ็บยังบ่อยู่เจ็บ ແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວແລ້ວເດ້ພຸ້ນ. ມາ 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 ມາ. ເອີຍ ພີ່ອ້າຍເຮົາເອງນີ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ເອົາລົງເລີຍເດີ ເອົາລົງຢູທູບເລີຍເດີ.
ເອີ ສະບາຍດີນະຕິ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ຢາກດັງ ຢາກດັງ ຢາກດັງຄືໝໍອີສັງ ຕີກະປ້ອມ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ตอนนี้ก็ພວມ ອ່າ อัดน้ำอยู่ อ่า ประมาณสองโมง สามโมงພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ປາ ເພາະວ່າອັດມັນໃຫຍ່ແດ່ເນາະ. อ่า พี่น้องเอ้ย มีหยังก็เอาใจช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เออ ตอนนี้ก็กำลังสิเริ่มอัดแล้ว แม่งอีหยังเด้
ເພື່ອຊິແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວອີສັງພີ່ນ້ອງນີ້ ກຳລັງເລີ່ມຢູ່ນີ້. ຄັນ ຄັນດິນບໍ່ພໍ ດຽວເຮົາຊິໄປອັດບ່ອນເຂົາຢຽບນະພີ່ນ້ອງ ເຂົາສ່ຳໃດ ຊິເມື່ອຍບໍ່ຫຼືບໍ່ເມື່ອຍ ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງ ຄັນມັນບໍ່ພໍນີ້ນະ. ຕອນນີ້ກະ ເຮົາກະຊິໄດ້ລົງຊ່ອຍເຂົາເຈົ້າຄືກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາ ດຽວເຮົາມາລຸ້ນຕໍ່ກັນອີກ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳມັນອັ່ງພີ່ນ້ອງ ມັນຈົນເຫຼືອນີ້. ພີ່ອ້າຍກໍຍັງໄປປາດຕິດໃຈ. ບໍ່ສົ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຝາກຕິดตามพี่น้องนี่ บักใหญ่สุดห้องน้ำเลย ดินก็บ่พอพี่น้อง เข้าไปอันนั้นเหยียบรอบสองอีกพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งมันเขาเหยียบดินเลยพี่น้อง ไป ตามมาเลย นี่พี่น้อง บ่อนเขาเหยียบดินพี่น้องนี่ ไปอัดน้ำเสร็จนะพี่น้องนี่ อยู่พุ่นยังสองสามคนมานี่ สามคนนะพี่น้อง หมอน้อยๆนี่ก็มานำ สาวมอญเฮาพี่น้อง พุ่นๆ เพิ่นเหยียบนะพี่น้องนี่ เมื่อย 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 ประมาณนี้นะพี่น้อง บ่อนเขาเหยียบดิน เดี๋ยวเฮาสิไปต่อเบิ่งพุ่นอีกพี่น้อง ไป โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย นี่นะทุกคน เฮาก็ปาดขี้ดินไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ น้ำก็ตัดแล้วนะ ว่าสิสะมือพี่น้อง บังเอิญว่าเฮาเว้ากันแบบบ่ไหวนะพี่น้อง มันใหญ่เด้พี่น้อง ทั้งมันเลิกมันท่วมหัวเด้พี่น้องนี่บัดนี้ สองบ่อน บ่อนนี้ก็ท่วมหัวนี่พี่น้อง นี่ เขากำลังสิติดจักรอยู่พี่น้อง ซื้อน้ำมันแสนหนึ่งพี่น้อง จักสิพอจักบ่เด้พี่น้องนี่ เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง เพื่อสิแล้วนี่ มาแต่เช้าๆพุ่นพี่น้อง เพื่อสิแล้วนะ เมื่อกี้เฮาก็ปั่นข้าวพี่น้อง สองสามคำพี่น้อง เผอิญว่าบ่ได้กินหยังนะพี่น้องนี่ ปลาก็ไม่ทันได้พี่น้องนี่ นี่พี่น้องบ่ได้กินข้าวแซ่บปานใดพี่น้องนี่ทันแล้วนี่ กินไผกินมันพี่น้องนี่ ถือว่าไผอยากก็แม่นขึ้นปั้นแล้วนะพี่น้อง นี่บ่าวจัวเพิ่นก็ปั้นแล้ว เฮาก็ปั้นก่อนแล้วพี่น้อง ตามสิปั้น ของท้องพี่น้อง อยากกินข้าวนี่ มาแต่เช้าๆพี่น้อง ทันได้ปลาโฟโต้นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ สิบโมง สิบเอ็ดโมงแล้วเด้อพี่น้องนี่ ลุงเพิ่นว่าเอาเบื้องเทิงก่อนพี่น้อง เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังโปมอยู่พี่น้องนี่ โปมน้ำพี่น้องนี่ พ่อแม่ติเพิ่นกำลังโปมพี่น้อง บ่าวเหล็กนั่งงนหินเซยพี่น้อง ลุงก็สูบยาบางฝุ่น <laughs> เอาพี่น้อง เอาเป็นว่าถ้าน้ำบกนะพี่น้อง เฮาสิถ่ายอีกพี่น้องนี่ ผู้สะทางนี้ก็สะพี่น้อง มาลุ้นนำกันจักหน่อยพี่น้อง ปาดพี่น้อง แต่โดนแล้วนะพี่น้อง ทันบกนะ น้ำมันออกไหลตามพื้นเลยพี่น้อง อยากบกพี่น้อง นี่เป็นทางพวกแม่ยิงผู้สะช่วยอีกพี่น้องนี่ เปล่าให้มันบกนะพี่น้อง เอาเอาเอาใจสู้พี่น้อง มา เป็นแนวใดก็ซ่างแล้วมื้อนี้ หมดมื้อเลยมา อ้าว ซอยกัน เดี๋ยวเฮาก็สิซอยไปสะคือกันพี่น้อง ซอยพี่น้องเพิ่นสะ ต้นเขาเจ้านะพี่น้อง <laughs> เบิ่งทรงคือสิเมื่อยแล้วพี่น้อง มา เฮาก็สิซอยลงคือกันพี่น้อง มา ลงน้ำลงน้ำ เอาแล้วพี่น้อง เครื่องโปมน้ำดับพี่น้อง มา นี่ก็ตอนนี้ก็ติดแล้วเด้อพี่น้องนี่ กำลังทำการโปมน้ำต่อพี่น้องนี่ เมื่อยเมื่อยเมื่อยมื้อนี้พี่น้อง ขึ้นป่าก็เมื่อย หาเลาะอัดน้ำก็เมื่อยพี่น้อง เอา บ่าวกาแล้วก็หยอกไป เขาผู้เฮ็ดก็เฮ็ด เพิ่นผู้นั่งก็นั่ง เอา ยากอยู่เด้พี่น้อง น้ำยากบกอีหลี ก็มันเลิกนะพี่น้องบัดนี้นะ ท่วมหัวพุ่น จักก็ค่อยๆพี่น้องปมออก แค่แน่มีผู้สะแน่พี่น้องเปลี่ยนกัน ซอยๆกันเผาแล้วนะ เผาบกพี่น้อง เผาได้จับปลาพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง อย่าเผาหนีไปไสพี่น้อง
นี่พี่น้องน้ำก็ใกล้สิบกแล้วพี่น้องยังจักหน่อย เบื้องนี้จักเป็นอะไรแล้วพี่น้องนี่ กันบ่มืดคือสิได้หาพี่น้อง ยังเบื้องนี้ใส่ๆปลามีบ่
ปลาเตใหญ่ ปลาหลายอีหลีเนาะ ในถ้ำตัวนี้คอยเอาหลายแท้หลายว่า รับสองนิ้วสามนิ้วพุ่น เพราะว่าตอนนี้ก็ปลาก็ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าใส่โฟมเอาคันว่าสะนี่ซิวสิบ่ได้ บ่ไหวบ่ไหวอันนี้ใส่โฟมเอาจับปลาได้หลายแล้ว
ยังหลายเนาะอยู่พุ่นเนาะ เอา ขาปะมันก็ได้ ใส่ใส่ใส่ปลาหลายหั่นนะ ใส่ใส่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ว้าย ผู้นั้นก็ยิ้มเซ้ยพี่น้องว้ายบ่ได้จับปลานำเขาแล้วบัดนี้ แต่ประจาดพี่น้องน้ำโตจุดหนึ่ง ห้วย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  แนวใดแนวใด ห้วยปลาสังหั่นน่ะ เอาผู้หาก็หาพี่น้องผู้สะก็สะแล้วบัดนี้เอ้า โอ้ได้หลายบ่บัดนี้เปิดเบิ่งจั่ว ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแหน่เห็นว่าก็ได้ปลาปลาอีโลนปลาจาดพี่น้องนี่ อันอยากเห็นว่าสิได้ปลาส่ำใดพี่น้องก็อย่าพาวหนีจากช่องไปไสพี่น้องถ้าลุ้นนำกัน ตอนเฮาหาหมดแล้วเฮาสิได้ส่ำใดส่ำใดพี่น้อง อ้าว ทางนั้นก็ฮ้องอีกพี่น้อง เอา ฮ้องเข้าไป ฮ้องเข้าไป โอ้ โดนแล้ว โดนแล้ว
เอาไปมือไม่เอา
ป๊าด พี่น้องจนขาวพุ่นน่ะ เอา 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 เอาเข้าไป เอา เอาตัวมันหลายๆ โลดนะ
ไอ้น้องมังลาว
โจ้พี่น้อง เออ ส่ำสิจับแซลมอนนี่นะ เพื่อสิได้นี่แก้มจนแดงพี่น้อง ข้าวเว็นก็บ่ได้กินพี่น้อง ปั่นเอาผู้ละปั่นสองปั่นนี่ ฮุบโลด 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 มา มา เบิ่งนำกันพี่น้อง มา น้ำคือบ่บกจักเทื่อบัดหั้นเนาะ โอ้ พี่น้อง เอาตัวใหญ่ๆ เลย เอาแต่บ่อนนี้บ่
เออ เอาแต่บ่อนเดียวนั่นแหละ
พี่น้องนี่ เอาแต่บ่อนนี้พี่น้อง เออ
มุยสต็อกตัวจานบ่อนเล็กเอง
นี่นะ น้ำมันไหลบนนี้เลย เพราะมันบ่บกดอก หลายอยู่พี่น้อง ปลาจาดนะ เฮาได้นี่นะ ปาด พี่น้อง บ่อนเดียวเลยนี่ บ่อนเดียวบ่อนนี้ บ่อนเอื้อยแม่หม้ายเพิ่นเอาพี่น้องนี่ ยังหาอยู่พี่น้องนี่ เอ้า บ่าวจัวเพิ่นงมปลาพี่น้อง นี่เฮาก็สิได้ลงซอยพี่น้องเฮาเด้อพี่น้องนี่ มา บ่อนนี่เฮาก็หาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนี่ พุ้น ปลาในกระพานะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง เคิ่งกะต่าเลยเฮาได้ เอาหาบ่อนเดียวนี่แหละพี่น้อง นี่สาวเตี้ยคนงามเพิ่นพี่น้อง ผู้แก้มก็แก้มอะแก้มเข้าไปมาพี่น้อง ผู้นั่งเฮ็ดก็เฮ็ดซอยกันมันหั่นแหละนี่ก็เขาขึ้นปั้นนะพี่น้องเขาเว้นเฮาบ่ได้กินนะนี่ใครอยากกินก็แม่นปั้นสองสามปั้นพี่น้องแล้วก็ไปเฮ็ดต่อนี่เพิ่นอยากกินข้าวนะเขาก็เลยมาขึ้นปั้นก่อนเขาเฮ็ดพี่น้องจักยังโป้มออกนี่ปลาดุกเฮานะพี่น้องยังสนทนากันอยู่พี่น้องผู้ล้างปลาก็ล้างพี่น้องก็เตรียมย่านมันมืดนะ
เฮาก็เว้ากันแล้วนะพี่น้อง ว่าสิบ่เอาเบื้องลุ่มพี่น้องย้านมันมืด โคมสังก็บ่มีพี่น้องก็เลยพากันล้างปลาไว้แล้วเฮาก็สิเมือพี่น้อง
โอ้ยเท่แล้วเนาะ
ขอขอบใจพี่น้องพู้นทางพู้นก็ได้เสียแล้วพี่น้องสิได้เมือแล้วนะพี่น้อง <laughs> พ้อกันใหม่ เอฟ ซี ต่อไปพี่น้อง แล้วก็ขอขอบใจที่รับชมรับเบิ่งจนจบพี่น้องแล้วก็ผู้ติดตามเพิ่มใหม่ขึ้นพี่น้องเรื่อยๆพี่น้องขอขอบใจพ้อกันใหม่ อี พี ต่อไป.